นี่ไม่รู้ว่าตัวเองถูกทวงหรือว่าจะไปทวงเขา
ปรึกษา
นะฮะมีมีรายละเอียดทั้งสองอย่างคุณผู้ชมถ้าสมมติว่าถูกทวงก็จะต้องรู้สิทธิ์ตัวเองเหมือนกันว่าทำอย่างไรไม่ให้เขาเอาเปรียบ
ใช่ใช่ อืม
ถ้าเป็นคนที่จะไปทวงเขา
ค่ะ
ก็ต้องรู้เหมือนกันว่าตัวเองมีอำนาจไปทวงได้ไหม
สามารถทวงอะไรได้บ้าง
เดี๋ยวนี้ทวงเกินวันละหนึ่งครั้งโดนนะ
ใช่ไปยึดยกตู้ยกตู้เสื้อผ้ามาได้ไหม
ผิดกฎหมายนะพร้อมแล้วไหม
ยกโซฟาออกจากบ้านเขาได้ไหม
โอเค สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อธนวัฒน์ มากพันธ์ครับ
คุณธนวัฒน์
คุณธนวัฒน์มีเรื่องอะไรคะคุณธนวัฒน์เล่าให้ฟังหน่อย
อ่าคือว่าผมมีเรื่องจากตัวบริษัทของตัวผมอะครับคือว่า
ค่ะ
ตัวบริษัทลูกค้าครับกับตัวบริษัทของผมอะมี วัน due date ที่จะจ่ายเงินกันใช่ไหมครับ
อืม
อืม
และคราวนี้คือเหมือนแบบว่าผมให้เครดิตของเขาอยู่แล้วอะครับสี่เดือนนะครับก็
ฮะ
อืม
คือหนึ่งร้อยยี่สิบวันใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
แต่ว่า พอถึงวัน due date จริงๆแล้วปุ๊บ
อืม
ตัวบริษัทลูกค้าครับเขา จ่ายเงินล่าช้าครับ
อืม
คือ due date มันกำหนดวันที่สิบเก้ามกราครับ
ครับ
ซึ่ง ซึ่งณวันที่ผมแบบว่าทักทักแจ้งไปทางเพจนะครับคือณวันนั้นก็ยังไม่มีเงินเข้าหรือแบบยังไม่มีการตอบโต้จากตัวบริษัทเลยอะครับ
โอเค
ขอโทษทีค่ะคุณธนวัฒน์วันไหนวันที่เท่าไหร่คะล่าสุด
สิบเก้ามกราถูกไหม
ใช่ครับ
จนถึงจนถึงวันวันเนี้ยถูกไหม
ตอนนี้อ่าคือเพิ่งได้รับเพิ่งได้รับตอนนี้วันนี้ครับเพิ่งได้รับเมลว่าโอเคจะทำการจ่ายเงินให้แต่ว่าณวันที่แบบผมติดต่อเรื่องไปอะครับคือมันยังไม่ได้รับเรื่องยังไม่ได้ทำการอะไรเลยครับคือวันนั้นอะผมก็เลยแบบว่าอยากจะขอสอบถามว่า
ครับ
สามารถแบบว่าอ่าฟ้องร้องในเรื่องของตัว
ค่าปรับ
ค่าสินไหมทดแทนได้ไหมใช่ครับเพราะว่า
อืม
มีนาแล้วอะ
ณวันณช่วง ณช่วง gap ณช่วง gap ที่ผมรอเงินนะครับคือ
อืมอืม
ทางครอบครัวของผมอย่างเงี้ยคือเขาก็แบบมีภาวะความเครียดเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่า
โอเค
ใช่เพราะว่าหมุนเงินไม่ทัน
มีเรามีทำมีการทำสัญญาอะไรกันชัดเจนไหมฮะในแง่ของทำธุรกิจด้วยกัน
มีครับเขาให้จดสนธิสัญญากับจากตัวของผมแล้วก็ตัวเขาอะครับคือเขาเป็นบริษัทของบริษัทต่างประเทศอะครับ
อ
อืมื แล้วแสดงว่ามีสัญญากันชัดเจนแล้วก็กำหนดวันเนี่ยสิบเก้ามกราที่บอกกันไปกำหนดชัดเจนด้วย
ม
ใช่ครับคือเพราะว่ามันมันจัดทำในระบบอะครับมัน
เออ โอเค
อืม
ไม่ใช่แบบเป็นการพูดปากเปล่าอะครับ
ใช่อ่ะคราวนี้ก็ดูดูแล้วไม่น่ามีปัญหา
อืมอืม แล้วตั้งแต่สิบเก้ามาจนถึงประมาณมีนาก็คือ
ประมาณกี่วันเนี่ย
เงียบไปเลยเหรอ
ก็คือตั้งแต่วันที่สิบเก้าเลยครับยาว
สองเดือนได้
จนจนตอนนี้จนตอนนี้ได้เงินหรือยัง
มาจนถึงทุกวัน ตอนนี้เพิ่งได้รับเพิ่งได้รับเมลมาครับเมื่อเมื่อไม่นานนี้ครับเมื่อประมาณ
ได้รับเมลนี่หมายถึงได้รับเงินไหมคุณคุณธนวัฒน์โทษที
สี่ห้าโมงเย็น อ่าได้รับเมลว่าจะทำการจ่ายเงินแล้วครับ
รับทราบเฉยๆค่าที่ฉันรู้แล้วเฉยๆแค่ชาค่าอย่างนี้เฉย
แสดงแสดงว่ายังไม่ได้เงินจนถึงทุกวันนี้ อืม ตั้งแต่วันที่สิบเก้ามกราเนี่ยได้เคยมีการทวงถามอะไรกันไปบ้างไหมครับ
ทักถามครับผมทักถามอ่าส่งเมลไปที่ตัวคือทางบริษัทเขาอะครับจะไม่สามารถติดต่อไปทางบุคคลได้โดยตรงครับมันต้องติดต่อผ่านระบบอะครับ
อ๋อ อืมเหมือนกับคุย
ใช่ครับก็คือทักไปทาง
call center เท่านั้น
ใช่ใช่ครับก็คือติดต่อไปทางระบบแล้วเรียบร้อยแต่คราวนี้คือทุกครั้งที่ติดต่อไปอะครับตัวระบบเหมือน เหมือนแบบว่าไอ้ตัวบัญชีของของบริษัทเขาอะครับคือ
ครับครับ
สมมติผมส่งไปที่เรื่องนี้ใช่ไหมครับปีนี้มันติดต่อเป็นบริษัทของบริษัทหนึ่งอย่างเงี้ยครับแล้วพอช่วงช่วงปลายปีอะครับเขาเปลี่ยนเป็นบริษัทที่สอง
อืม ครับ
เอา
อืม
แล้วก็แบบว่าพอข้ามปีมาอีกทีเขาเปลี่ยนเป็นบริษัทที่สามซึ่งการเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ยครับคือมันแบบว่ามันเลยทำให้ผลกระทบของตัวบริษัทผมก็คือ
อ๋อ ยิ่งช้าเข้าไปอีก
ไม่รู้เรื่องว่า ใช่ไม่รู้ว่าจะต้องรับเงินจากตรงไหนแล้วก็
ใช่
ไอ้ช่วง gap ที่มันเปลี่ยนไปคือเขาก็ไม่ได้บอกเราก่อนว่าเนี่ยจะเปลี่ยนแล้วนะแล้วจะส่งผลแบบว่ามันจะต้องล่าช้าไปอะไรขนาดไหนเนี่ยครับ
อ่าโอเค
เออเพราะว่าเปลี่ยนชื่อบริษัทสองครั้งแต่เรายังสัญญาที่ทำเราทำกับบริษัทที่หนึ่งนี่
นี่เป็นบริษัทต่างประเทศเหรอฮะ
ใช่ใช่
โอ้น่ากลัวเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเป็นบริษัทต่างประเทศแล้วเราเคยทำธุรกิจร่วมกันมานานหรือยังฮะ
ทำนานแล้วครับแต่ว่าก่อนหน้านี้คือแบบว่าก่อนหน้านี้เราเป็น
ไม่เคยมีปัญหา
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นแบบเป็นระบบ manual ครับคือเหมือนแบบว่าเขาก็แบบไปเบิกเงินแล้วก็มาจ่ายเราแล้วคราวนี้พอเราแบบว่าเราเข้าระบบเป็นในส่วนระบบ vendor แล้วครับ
ฮะ
คือช่วงช่วง gap แรกที่มันยังอยู่ในช่วงของ อ่าคู่ดีลที่เป็นบริษัทหนึ่งอะครับมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่พอมันเปลี่ยนเป็น
อืม
gap สอง gap สามก็คือแบบว่าเออมีปัญหาแล้วครับ
อื
ครับ
แล้วก็ทำให้บริษัทผมอะหมุนเงินไม่ทัน
ม
อ๋อ
เพราะว่า
อ๋อ
ไอ้ตรง gap เงินเนี่ยแหละครับ
อืม อ
โอเค
เพราะว่าคือืมันต้องรอเงินเอามาหมุนนี้ก็คือแบบมันก็ไม่ทันมันก็เลยกระทบ
ม
แล้วก็กระทบกระทบกระทบแล้วก็ทำให้แบบเกิดภาวะเครียดครับ
อ๋อใช่เนาะเพราะว่า
มีความเสียหายเกิดขึ้น
ตั้งแต่วันนัดหมายก็ตตีไปตอนนี้ก็สองเดือนโดยประมาณและล่าสุดที่ส่งเมลมาก็คือว่าจะทำการจ่ายมีระบุวันไหมคะ
ใช่ อ่ามีระบุแล้วครับคือวันที่วันที่เก้าวันนี้วันที่เก้าใช่ไหมอ่าวันที่เก้าครับแล้วก็
ใช่
คือหมายถึงแบบว่าจะทำเรื่องจ่ายครับคือวันที่เก้าวันที่อ่าสิบสิบเจ็ดหรือสิบสามนี่แหละครับแล้วก็ยี่สิบเจ็ดครับ
อ๋อเป็นหลายงวดใช่ไหม
กว่าเราจะได้เนี่ยอ๋อก็คือเป็นหลายงวด
อืม
ใช่ไหมฮะ
แบ่งจ่ายสามงวด
ใช่คือแต่ คือครับใช่คือเขาก็ยังแบบว่าแบ่งจ่ายงวดอยู่ดีครับคือแทนที่แบบว่า
โอเค ครับ
เขาเว้นระยะห่างขนาดนั้นแล้วแทนที่เขาจะจ่ายแบบก้อนเดียวตุ้มเลยแต่คือเขาก็ยังจ่ายเป็นแบบผ่อนจ่ายอยู่ดี
อ
อืมโอืเค
มก็ทำได้แค่อวยพร
ในเบื้องต้นเนี่ยในเบื้องต้นถ้าถ้าคุณธนวัฒน์ถามว่าจะสามารถเรียกอะไรได้บ้างเนี่ยนะฮะ
อืม
ถ้ากฎหมายไทยเลยนะกฎหมายของเราเนี่ย
อืม
ถ้าเรากำหนดวันชำระเงินไว้ชัดเจน
ค่ะ
แล้วเขาไม่จ่ายตามวันนั้นเนี่ย
อืม
ถือว่าเขาผิดนัดเลย เข้าใจไหมฮะถือว่าเขาผิดนัดตั้งแต่วันที่เขาไม่จ่ายเลยเพราะฉะนั้นหลังจากวันนั้นเป็นต้นไปเนี่ยเราสามารถเรียกค่าปรับได้เรียกค่าเสียหายที่มันเกิดขึ้นจากการที่เขาไม่ชำระเงินได้ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้กำหนดวันไว้เนี่ยอันนี้เราจะต้องมีการทวงถามก่อนสักครั้งหนึ่งแล้วพอถึงวันแล้วเขาไม่จ่ายอันนั้นถือว่าเขาผิดนัด
อืม
เท่าที่ดูเนี่ยลูกหนี้เราผิดนัดเราแล้วตั้งแต่วันที่สิบเก้า
ถึงแม้จะลงในสัญญาหรือไม่ก็ตามเหรอ
อืมอันนี้มีสัญญาชัดเจนแล้วไงมีวันชัดเจนถ้าเขาไม่จ่ายวันเดียวแม้แต่วันเดียวเนี่ยถือว่าผิดนัดและเรียกค่าปรับได้
สามารถ ตามเหมาะสม
มันก็มีกำหนด
คือเพราะว่า เพราะว่าที่ผมแบบโดนเข้าไปอีกก็คือผมโดนเสียค่าปรับภาษีอะครับเพราะว่ามันไม่เพราะว่ามันไม่มีเงินที่จะไปจ่ายค่าภาษีแล้วครับ
นี่ไง
อ
เพราะว่ามันไม่มีเงินเข้ามา
เออ
ืม
เลย
เออนี่ไง
ก็เลยแบบว่าต้องจ่ายโดนจ่ายค่าปรับภาษีไปด้วยอย่างงี้ก็เลยแบบว่าคือแล้วทำไมผมต้องแบบมานั่งจ่ายภาษีเองทั้งๆที่แบบว่าแทนที่ผมจะได้เงินตรงนี้มาจ่าย
อืม อืม เนาะ
ก็เลยรู้สึกแบบว่ามัน
อืม
อะไรได้บ้างอย่างเงี้ย
เออเออ
โอ้ยทำบริษัทเดี๋ยวนี้เนี่ยก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
เบื้องต้นนะผมแนะนำอย่างนี้
ค่ะ
คุณอาจจะต้องส่งเมลหรือว่าวิธีการติดต่อเนี่ยเพื่อเพื่อเรียกในแง่ของค่าปรับที่เขาล่าช้าด้วยตนเองก่อนนะ
อืม
ด้วยตนเองในฐานะที่บริษัทคุยด้วยกัน
ค่ะ
ถ้าบริษัทคุยด้วยกันแล้วกำหนดแล้วเขายืนยังยืนยันว่าเขาไม่ผิดเขาไม่จ่ายค่าปรับที่คุณต้องเสียหายไม่เกี่ยวกับเขาเนี่ยอันเนี้ยมันถึงขั้นที่เราต้องฟ้องเขาแหละ
อืม อืม
อ๋อ
อืมแต่แต่เบื้องต้นอาจจะต้องส่งเป็นอีเมลไปหรือว่าหนังสือที่ทวงหนี้เขาไปก่อนในเบื้องต้นเนี่ยนะ
คือผมส่งตัวทวงหนี้ไปทั้งหมดสามครั้งแล้วครับก็คือแบบว่าแต่ว่ายังไม่ในในตัวทวงหนี้ครับไม่ได้ระบุว่าช่วยจ่ายค่าไอ้ช่วยจ่ายค่าปรับอะไรเงี้ยไม่
ตั้งแต่สิบเก้าใช่ไหม
เป็นหนี้ก้อนเดิมถูกไหมล่ะเป็นหนี้ก้อนที่เขาจะต้องจ่ายอยู่แล้ว
ได้ระบุครับคือ ใช่ครับ ใช่
เออแต่คราวนี้เรามีความเสียหายเกิดขึ้นไง
ใช่ ก็เลยแบบว่า
เราก็ควรที่จะต้องระบุเหตุผลไปด้วยว่าสิ่งที่มันต้องได้เพิ่มมากกว่าเดิมมันคืออะไรบ้างอะไรเงี้ย
นั่นแหละครับพี่
อืม
แล้วถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะเขาจะส่งเมลตอบกลับว่าเขาจะจ่ายเงินในวันที่ผมระบุไปแล้วอะครับ
แล้วเงินเข้าหรือยังอะวันที่เก้า
คือ
ใช่ถึงถึงแม้เขาจะส่งมาแล้วเนี่ย คุณก็ต้องส่งในส่วนที่ที่คุณควรต้องได้เหมือนกันเพราะเขาผิดนัดชำระหนี้
ยัง อ๋อ
อืม
โอเคครับ
นะฮะ
อันนี้มันไม่เกี่ยวกับอ่า
มันอาจจะต้องแยกกันอีกฉบับหนึ่งไปอะไรเงี้ยอืม
เมลหลังละเรา เมลแรกอืมอืม
ได้ครับ
นะครับแล้วถ้าสมมุติว่าเรากำหนดแล้วก็กำหนดวันไปให้ชัดเจนด้วยนะ
อ๋อ
ว่าเขาควรจะต้องจ่ายให้เราภายในกี่วัน สามสิบวันหรือว่าอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ย
เนาะคล้ายๆแบบดอกเบี้ยเนาะ
จนเขาไม่ได้ไม่ให้มาอันนี้ยื่นฟ้องเลยผมผมแนะนำว่าให้ยื่นฟ้องเลย
โอเคครับ
นะครับ
นะคะ
เดี๋ยวยังไง
แล้วผมขอขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งได้ไหมครับ
ครับ ครับ
คือผมมีเรื่องสงสัยในกรณีที่แบบว่าเขากับผมอย่างเงี้ยครับลูกค้าลูกค้ารายเดิมนี่แหละครับคือเขาเขาทำสัญญากับผมว่าเขาจะจ่ายเงินให้ผมใช่ไหมครับผมก็เลยแบบอยากรู้ว่าแล้วตอนเนี้ยเขาเปลี่ยนระบบการเงินใหม่อีกแล้วอะครับคือ
อืม
เป็นรูปเป็นรูปแบบการโอนแบบการโอนมาโดยตรงอะครับไม่ได้แบบว่ามันเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบเบิกจ่ายแต่ว่าตอนนี้คือมันเป็นแบบ
ไม่ตั้งบิลผ่านบริษัทละ
อาอะไรอย่างนั้นนะครับใช่แล้วคราวนี้เหมือนแบบว่าไอ้วิธีการแบบเนี้ยครับคือผมจะต้องนำเงินไปเป็นเช็คเพื่อที่ไปรับเงินแล้วเวลาจ่ายเช็คอะครับมันจะต้องเสียค่าธรรมเนียมอะครับซึ่ง
อืม
อืม
ตอนแรกอะมันไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเลยแม้แต่สักบาทเดียวมันจะได้เงินเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ว่าตอนนี้มันต้องเสียค่าธรรมเนียม
อื ม
ผมเลยแบบว่าอ้าวแล้วแบบนี้คือผมสามารถ
เรียกได้ไหม
แล้ว
ร้องเรียนได้ไหมใช่
โอ้อันนี้
แล้วเราคุยกับเขาหรือยังอะคะว่าถ้าเป็นรูปแบบนี้จะเป็นแบบนี้อะ
อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเขาเปลี่ยนแล้วก็ในรูปแบบธุรกิจเรายังไม่แน่ใจแต่แต่เบื้องต้นที่ผมพอจะแนะนำได้คือถ้าเขาผิดนัดชำระหนี้เนี่ยอันนี้เขาต้องเสียค่าผิดนัดแล้ว
อ๋อ อ๋อ อืม
นะ
โอเคครับ
แต่ไอ้เรื่องของภาษียังไงเดี๋ยวผมลองให้ทีมงานหาข้อมูลแล้วเผื่อจะได้ติดต่อคุณธนวัฒน์อีกทีหนึ่งนะครับ
ไม่เป็นไร ได้ครับ
ค่ะ
นะฮะเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอให้ได้งวดแรกก่อนอย่างน้อยได้งวดแรกมาก็ยังอุ่นใจแบบคือได้คือเราเข้าใจนะเวลามันแบบเนี้ย
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ยังไงขอได้เงินมาก่อนนะ
จริงๆเนี่ยเรื่องนี้ THAC ก็ช่วยพูดคุยได้เลยนะ
ได้
เออ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับหนี้สินเนี่ย แล้วก็เป็นสองบริษัทเอกชนสามารถที่จะคุยกันได้นะครับ
เนอะ ค่ะ นะคะ
ปิดท้ายมีข่าวมา